ส่องโพสต์ล่าสุด สมรักคำสิงห์ก่อนยอมรับเซ็นใบหย่าเมียได้สองเดือน กลายเป็นประเด็นร้อนในทวิตเตอร์หรือ X อันดับหนึ่งหลังมีข่าวว่าอดีตนักมวยโอลิมปิกชื่อดัง พาสาว วัย สิบเจ็ด ปีเข้าโรงแรมหลังได้ไปเจอกันที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ซึ่งงานนี้ทางด้าน สมรักคำสิงห์ ก็ได้ออกมายอมรับว่าเป็นตนเองแต่ยืนยันว่าไม่ได้ขืนใจตามที่โดนกล่าวหา ส่วนตอนนี้ตนเองได้มีการตั้งทนายขึ้นมาแล้ว และในเวลาต่อมาทางด้านเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวนั้นก็ได้เปิดเผยว่าสมรักคำสิงห์ หย่าเมียอ้อยสาวนีคำสิงห์ได้สองเดือนเศษแล้วแต่ไม่ได้บอกใครก่อนเกิดเหตุดังกล่าวขึ้น หลังจากเป็นประเด็นร้อนระอุโซเชียล วันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องโพสต์ของสมรักคำสิงห์ ที่ได้เคลื่อนไหวล่าสุดหลังยอมรับเซ็นใบหย่าเมียได้สองเดือน โดยวันที่ เก้า ธันวาคม หกหก สมรักคำสิงห์นั้นได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านเฟซบุ๊ก พร้อมหน้าลูกสาวและลูกชาย เบสโบ๊ท ขณะอยู่บนเรือโดยได้มาถ่ายงานที่เขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นก่อนเกิดเรื่องราวดราม่าดังกล่าวขึ้น ขอบคุณ สรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าว